โอเค อันนี้ก็คือ ตั้งกล้องอย่างนี้แหละพอดีนะคะ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าวันนี้ มีพี่เขาให้ทำหูตะกร้าให้ดูว่าหูตะกร้าของเราอ่ะมันเริ่มยังไง เริ่มต้นยังไง ตอนนี้เอาโทรศัพท์ของคออยู่ ต้องห้ามกระดุกกระดิกเยอะ การทำหูตะกร้านะ จะต้อง ทำหู ข้างก่อน ซึ่งอันนี้ก็คือหูข้าง ซึ่งเราจะต้องเว้นมาฝั่งนี้ ทีเนี้ยหูข้างเราจะต้องใช้ความยาวประมาณ 50 ถึง 80 ขึ้นอยู่กับความยาวของหูข้าง ว่าจะ 50 ถึง 80 เซนขึ้นอยู่กับความยาวของหูข้างว่ามันยาวมันสูงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะลอง อย่างของออยออยจะวัด จากแขนออยอีกฟากหนึ่งมาถึงหน้าอกอีกมาถึง ต้นแขนอีกฟากหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ได้ประมาณเท่านี้ ตัด พอตัดแล้วนี่นะคะ ก็คือ แย่เข้าไป โอ้โหก็คือ แย่เข้าไปอย่างนี้เพื่อที่จะให้มันพันกันโหดูทั้งตามกล้องนี้ดูไม่ค่อยได้เลย พันจากนี้ พันขึ้นไปนะคะพันขึ้นไป ถึงตรงนี้แล้วอ้อมมาตรงนี้ นะ โอ้จับยากมากเลยการที่พันไปแล้วดูในกล้องโทรศัพท์ไปนะ ดึงแน่นๆมือจับไว้ พันขอบมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ พันเข้ามา ให้มันถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องเลี้ยว เอาให้ตรงนี้ก่อน พอได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเราวนมาหา ตรงนี้ นี่ วนมาเพื่อดูข้างหลัง จะเป็นแบบนี้วนมา เพื่อให้มาม้วนกับเส้นนี้ เห็นไหมมันจะเป็นช่องว่างอย่างนี้ให้เราแล้วก็ดันขึ้น ม้วนกับเส้นนี้ ลงมามือหนึ่งให้จับไว้ มือหนึ่งดึงเส้นหวายเทียมมือหนึ่งจับไว้ของเราอ่ะมันจะเป็นหวายแท้ที่เป็นโครงมันก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นหวายเทียมอีก ของ อีกแบบหนึ่งมันจะลื่นนิดนึง แล้วเราก็ต้องเก็บเชือกไว้ อันเนี้ยไว้ตัดยาวไปนะ ก็ ใช้วาหนึ่งของออยอะวาหนึ่งก็ไม่รู้ว่ายังไงอะ วาหนึ่งแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันก็50-80 เซนแล้วกันนะคะ เราก็ดูว่าถ้าเกิดว่า หูเรายาว มาก เราก็ประมาณ80เซนถ้ายาวน้อย ก็50เซนมันจะมีแบบว่าหูแค่นี้ แค่นี้50เซนน่ะ อันเนี้ยก็ประมาณ80เซนกะเอา มันจะมีแต่ละเจ้าจะทำหูให้ไม่เหมือนกันแล้วเราก็เก็บ หวายตรงนี้ เก็บหวายตรงนี้ให้มันเป็นลักษณะของกากบาทนะคะ ก็ไขว้มาไขว้มา เมื่อเป็นลักษณะของกากบาทนะคะเราไม่อยากให้เห็นเนื้อไม้ เราก็ตัดหวายขนาดเนี้ยเพื่อที่จะซ่อน ทับเข้าไป ไม่ให้เห็นเนื้อของหวาย นี่นะคะในลักษณะมันมองไม่ชัดนะมันก็จะเป็น ก็ไม่มีใครจับกล้องให้เนาะ ตัดสั้นกว่านี้นิดนึงนะ ห่วย นี่เข้าไปแล้ว แล้วก็ดึงเพื่อไม่ให้มันเห็นเส้นหวาย นะคะแล้วเราก็เก็บเส้นหวายไว้ก่อนไม่ต้องห่วงตรงนี้เวลาเราพันขอบปากเราก็สามารถที่จะมา อุ้ย มันมองในกล้อง นี่ เราก็เก็บไว้ก่อนที่ปุ๊บ นี่นะคะตัดสั้นกว่านี้ก็ได้ อันนี้ ดึงแล้วมันก็จะไม่เห็นตัว อย่าลืมทำทั้งข้างนอกแล้วก็ ข้างในด้วยเดี๋ยวข้างในเราจะใส่อีกทีนึงนะคะ นี่เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ยเราก็จะมาเริ่มหูกันอันนี้เป็น EP แรกเดี๋ยว EP ที่2ก็จะเป็นการเริ่มหู ซึ่งจากตรงนี้ไปตรงนี้ หูข้างเราต้องทำทั้งสองข้างก่อนนะคะ ทำแบบนี้ลักษณะเดียวกันถึงจะขึ้นหูตรงกลางได้อันนี้เขาเรียกว่าหูข้างอันนี้เขาเรียกว่าหูกลาง ท่านยังไงเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้ว ใน เขาเรียกว่าอะไรวะ EP เหรอ <laughs> ใน EP หน้าโอเค ก็จะทำหูนี้ไปหูนี้ นะคะก็ลองดูเนาะอันเนี้ยที่ทำขึ้นมาก็มีคนถามก็เลยต้องทำให้ดูอย่างละเอียดนะคะ